สวัสดีครับมาดูผลนิเคอิวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์นะครับ มาแล้วนะครับสองตัวบนรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัว ผมจะใช้เลขจากชุดที่ สาม เป็นหลักนะครับ ตัดมาแค่ สอง ตัวท้ายพอนะครับ ของวันจันทร์คือเลข เจ็ดหก นะครับ หลายท่านถามจริงไหมครับ เลข เจ็ดหก ก็นี่ครับ ในไลน์กลุ่มเลยนะครับ เห็นนะครับ เลข เจ็ดหก นะครับ เจ็ดหก นะครับโอเคนะครับนี่นะครับ นี่คือเช้าบ่ายนะครับ วันที่ห้าทับสิบทับหกสามนะครับสองตัวบนนะครับ เลขชุดที่สามนะครับ เลขเจ็ดหกนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ก็คือเอา เจ็ดหก บวก ยี่สิบสี่ กับลบ ยี่สิบสี่ ครับ ก็คือเราเริ่มจิ้มตั้งแต่ห้า ห้าสิบสอง ถึง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เป็นเลขครบทั้งหมดนะครับ บางท่านอาจจะไม่ต้องจิ้มครบจะตัดเลขกลางๆทิ้งก็ได้นะครับ แต่อย่าไปตัดหัวหัวท้ายออกนะครับ ตัดตรงกลางๆครับ ก็ เข้ารอบเช้าครับ รอบเช้าปิดที่ ศูนย์ห้าสองครับ ปิด ห้าสองครับ ตัวสุดท้ายพอดีนะครับ ก็ท่านที่ถามในไลน์กลุ่มก็เดือนละ สามร้อยบาทครับ แบ่งปันกันเอาไปรูดนะครับ ถ้าท่านจะทักทายเรื่องไงพูดคุยไงก็ทักกันได้ครับที่ ไอ ดี นี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี นี้นะครับ แล้วก็มันมีรอบเช้ากับรอบบ่ายก็แนะนำตามนี้นะครับ นะครับ คือถ้าเกิดเช้าถูกคือหยุดนะครับ แต่เช้าไม่ถูกก็จะทบมาที่รอบบ่ายลักษณะนี้นะครับ ถ้าท่านไปรูดเว็บที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า ตรงนี้ถ้าจะถูกบ่ายหรือถ้าถูกเช้าก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับ ก็เป็นทุนรวมแบบนี้นะครับ ถูกรอบ ถ้าถูกรอบบ่ายยังได้ตามนี้อยู่นะครับ แล้วก็หุ้นหนึ่งชุดนะครับเริ่มเริ่มตัวละบาทสองบาทแนะนำว่าควรจะมีทุนสำรองอยู่ประมาณนี้นะครับทำไมครับ เพราะว่ามันถูกทุกวันเป็นไปไม่ได้ครับ ทั้ง สองร้อยห้าสิบ วันที่ตลาดหุ้นเปิดครับ ยังไงมันก็ต้องมีหลุดครับ ลักษณะนี้ ลักษณะนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ วันนี้ วันนี้หลุด วันนี้ วันนี้ วันนี้คือคืน คืนโพย แต่ว่าวันต่อมามันจะถูก แต่ผมไม่ได้เขียนไว้ คือถ้าวันที่ถูก ถูก สะสมวัน วัน วันที่ถูกจนได้กำไรครอบคลุมส่วนที่มันอาจจะหลุดได้แบบวันสองวันนะครับ พอได้กำไรครอบคลุมไปงั้นท่านก็จะได้กำไรตลอดไป แต่ว่าใครจะได้มากน้อยกว่ากันผมตอบไปได้นะครับ แล้วก็ทั้งหุ้นทั้ง ทั้งสี่ชุดบางช่วงเวลาตัวไหนเดินดีเดินไม่ดีหรือไง อันนี้ผมก็ ตอบไปได้เหมือนกันครับมันเป็นช่วงจังหวะครับ แต่ว่าก็ ต้องดูตามผลย้อนหลังนี่แหละครับ เพราะว่าผลทั้งหมดจะเขียนให้เป็นผลจริงๆ ไว้ให้ดูอยู่แล้วเลขชุดที่สามของ นิเคอินะครับ โอเคนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ